เอาละครับได้ skill ultimate แล้วนะ พี่จะกดใช้แล้วนะ Maximum Energy Output เนี่ย คืออะไรไม่รู้ แต่โอ้ยนี่โอ้ โอ้ยโคตรเท่อะ โอ้โหย ไม่เป็นป่าราบเลย โอ้ย ทำไมมันเท่อย่างนี้อันเนี้ยโอ้ยเท่สุดน้องเอ้ย โอ้ว้าว โอ้ยเท่มากอ่ะโอ้ยตัวนี้เท่มากมาก โอ้โห สุดยอดตัวนี้เท่ว่ะเท่สุดๆเท่สุดๆโอ้ยโอ้ย ปล่อยลำแสงโอ้โห สุดยอดเลยครับตัวนี้พี่ชอบมากสุดยอดตัวนี้ถือว่า สุดติ่งโอ้โหเป่าทุกคนครับโอ้โหสุดยอด ต่อไปไปเดลี่นินจานะตาย